คำเตือน เนื้อหาในวิดีโอนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวของผู้จัดทำ อาจจะไม่ถูกใจใครก็ขออภัย โปรดอยู่ร่วมกันด้วยสติ และเหตุผล งดใช้อารมณ์ เชิญเพลิดเพลินไปกับคลิปของเรา ขอบคุณครับ ให้ GakuDesu วันนี้เราก็จะมาจัดอันดับ 5 อันดับไรเดอร์ที่เสียดายดีไซน์ร่างสุดยอด หมายความว่ายังไง หมายความว่าเป็นไรเดอร์ที่แบบร่างสุดยอดนะครับ คือแบบเสียดายมากๆ คือถ้ามาดีไซน์อีกนิดนึงคือแบบ ปรับแก้ดีไซน์อีกนิดนึงคือแบบสวยแล้ว สวยจะสวยมากๆนะครับ ซึ่ง 5 ตัวนี้ จะมีตัวไหนที่ตรงใจเพื่อนๆไหม ก็ลองมาติดตามกันนะครับ โดยอันดับที่ 5 นะครับ ผมให้คาบุโตะ Hyper Form นะครับ ด้วยความที่คาบุโตะร่างแรกนะครับ ดีไซน์ออกมาได้สวยงามมากๆนะครับ ส่วนตัวผมชอบดีไซน์ร่าง Cast Off มากๆ แต่พอมาเป็น Hyper Form นะครับ มันเพิ่มสีเทาขึ้นมา ซึ่งผมมองว่ามันไม่เข้ากับตัวคาบุโตะมากๆนะครับ แล้วก็ทำให้แบบเขาใหญ่ตัวใหญ่กลายเป็นคาบุโตะอ้วนไปเลยนะครับ คือเสียดายร่างแรกจริงๆนะครับ ร่าง Cast Off ถ้าสมมุติว่านำร่าง Cast Off มาดีไซน์ให้แบบดูเท่กว่านี้ ผมว่าน่าจะเป็นร่างสุดยอดที่ดีกว่านี้ได้นะครับ อันดับที่ 4 Double Extreme อันนี้ก็เหตุผลคล้ายๆกับคาบุโตะนะครับ ดับเบิลร่างฟอร์มไซโคนโจ๊กเกอร์ถือว่าเป็นร่างที่สวยมากๆนะครับ พอมี Extreme มันดูอ้วนมันดูเทอะทะไปหมดนะครับ ผมว่าถ้าดีไซน์ออกมาใหม่ๆเนี่ย ให้ไซโคนโจ๊กเกอร์ให้ดูเท่กว่านี้ ผมว่าจะ perfect กว่านี้เลยครับ ส่วนตัวผมชอบแฟงโจ๊กเกอร์มากกว่าเนาะ อันดับที่ 3 นะครับ ไกมุคิวามิฟอร์ม อันนี้แบบเกือบจะดีแล้ว เกือบแล้วจริงๆครับ ติดที่ผลไม้ที่แปะตรงอก เอามาทำไม คือสีขาวอะไรอย่างเงี้ย ก็ยอมรับว่าแบบมันสวยอะดูสวยแบบลาย colorful ตรงหน้ากากอย่างเงี้ย แต่เอาผลไม้มาทำไมก่อน ลองแบบเปลี่ยนจากเกาะผลไม้ตรงอกเป็นแบบ ดีไซน์ชุดเกราะอย่างอื่นไหม ผมว่าจะดูเท่มากๆนะครับสำหรับตัวนี้ อันดับที่ 2 Cross Saber คือไอ้เจ้าตัวเนี้ยคือแบบมันดีเว้ย มันสวยการลงสีอะไรมันดูจักรวาลมันดูแบบ epic อะครับ ติดตรงที่ว่ามันย้อมแมวจากร่างแรก เพื่อนๆ คือแบบผมเสียดายมากๆเลยสำหรับการทำร่างสุดยอดแบบนี้นะครับ คือแบบรับไม่ได้สุดๆ ไม่เคยมีไรเดอร์ในประวัติศาสตร์คนไหนทำร่างสุดยอดเอามาย้อมแมวอะครับ นับเฉพาะในซีรีส์นะ คือแบบเอาร่างแรกมาย้อมแมวคือแบบรับไม่ได้มากๆ แต่ยอมรับว่าการลงสีอะไรเงี้ยสวยมากๆนะครับ อันดับที่ 1 Build Genius Form อันนี้ที่เสียดายสุดๆก็คือ มันเป็นตัวที่สวยมากๆครับ คู่สีคือสวยอะไรอย่างเงี้ย มันติดตรงที่มึงเอาขวดมาแปะทำไม คือลองดีไซน์แบบเอาขวดออกหน้ากากอะไรอย่างงี้เป็นกระจกอะไรอย่างเงี้ย แล้วใช้สีตามที่มันใช้อ่ะ ผมว่าแม่งจะเป็นร่างที่แบบสวยงามมากๆนะครับ น่าเสียดายจริงๆอ่ะ ไม่น่าเอาขวดมาแปะแปะแปะเลยอ่ะ มันดูทุเรศนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 5 ไรเดอร์ที่เสียดายดีไซน์ร่างสุดยอดนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆมีตัวไหนที่เสียดายดีไซน์เหมือนกัน ก็ลองคอมเมนต์ดูถ้าไม่ได้อยู่ในอันดับนี้นะครับ ก็ถ้าอันดับไหนไม่ชอบก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ส่วนนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
Be the one, be the one, alright. 明日の地球を投げ出せないか。